ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะจะเป็นตัว Bridgestone นะครับนี่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้วครับเป็นรุ่น Alanza 001 นะฮะผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นี่เลยเพื่อนๆเห็นไหม นะครับใส่ตัว Land Rover นะครับ24545 ขอบ 20 นะครับตัวนี้ นะ นี่นะฮะผลิต Make in Japan นะครับชุดนี้นะครับอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะตัวท็อปของรุ่นละของ Bridgestone แล้วครับตัว Alanza 001 เนี่ย เป็นตัวที่ท็อปที่สุดแล้วครับ นะมาได้ ความนี่เลยนี่เพื่อนๆเห็นไหมได้ความเงียบแหละ อารมณ์เหมือนกับว่าผสมคือจะไม่สปอร์ตแต่ก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้นนะครับนี่นะ ด้วยตัวยางเขาออกแบบมาเนี่ยรองรับความเร็วสูงแน่นอนนะครับสไตล์ SUV นะฮะด้วยโครงสร้างของเขาเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะทนนะครับแล้วก็ทนทานนะฮะทนทานผมบอกเลยทนทานมากนะครับนี่ทน